นี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สิบสอง เดือน สิบสอง ได้เวลาฮาแหลกแจกความสุขท้ายปี กับรายการเกมโชว์ที่มอบความสนุกแบบไม่อั้น กับ Hollywood Game Night Thailand ขนสารพัดโปรโมชั่นความฮามาแจกจุกๆ โดยนายฝรั่งอารมณ์ดี วิลลี่แม็กอินทอช เปิดบ้านสร้างความบันเทิงสุดยิ่งใหญ่ จากศิลปินดาราตัวท็อปแห่งวงการ และอาจทำให้หัวหน้าทีมจากทางบ้าน ได้รับเงินรางวัลมูลค่าสูงสุด หนึ่งแสนบาท และก่อนจะเข้าไปสังสรรค์เฮฮาในบ้านนายฝรั่งเหล่าซุปตาและทีมงานทุกท่าน ก็ได้ผ่านการตรวจเชื้อโควิด สิบเก้า และปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันโควิด ตามพรกฉุกเฉินอย่างเคร่งครัด รับรองว่าสนุกสนานเหมือนเดิมแน่นอนครับ และในวันนี้พบกับพาเหรดความบันเทิงจากซุปตาหนุ่มสาวมากฝีมือ ทีมแรกหนุ่มหล่อมาดกวนหุ่นเป๊ะ ซิกแพคแน่น เด่นคุณงามเนตร
อะไรนะเพลงอะไร
กลับไปก่อนได้ไหม
อันนั้นกะลาอันนั้นกะลานั่งเลย
ไม่เด่นคุณเราอะกลับไปก่อนได้ไหม อ๋อ
นางเอกสาวหน้าใสหวานซ่อนเปรี้ยว ชิปปี้ซีริน
รายการอะไรครับ เยี่ยมไปเลย หมดเวลา
ถ้าทางชิปปี้จะไม่ไหวชิปเอา
พิธีกรและดีเจสายฮาดีเจนุ้ยธนวัฒน์
ฉลาม
ใช่แน่นอน
ปะทะกับนักแสดงตลกสาวมากความสามารถใบเฟิร์นพัสกร
ระดับมันสมองของรายการเลยนะคะพวกเรา
ทีมเราเหรอฮะ
ทีมเขาทีมเขา
พระเอกหล่อสูงยาวเข้าดีบอมธนิน
ใจ
ยาย่า
ยาย่
ยาย่าตูเล่ยาย่าตูเล่
ยาย่าตูเล่
ซุปตาตลกตัวพ่อแห่งมุกกระจาย เสนาหอย
อุ้มครับพี่
อุ้มไหนอ่ะ
คุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ Hollywood Game Night Thailand สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับเชิญนั่งตามสบายเลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ